สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเคลีกชอนบุกฮุนไดมอเตอร์เอาชนะด้านซองนำ FC ไป1-0 อินชอนยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านอูซานฮุนไดไป0-0 และทางด้านชูวอนซัมซุงบูวิ่งครับพ่ายกับทางด้านโปฮังสตีลเลอร์ไป0-2 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับ 1 เป็นอูซานฮุนไดครับ 32 นัด 63 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 ชอนบุกครับ 32 นัด 58 แต้ม อันดับที่ 3 โปฮังครับ 32 นัด 54 แต้ม อันดับที่ 4 อินชอนครับ 32 นัด 49 แต้ม อันดับที่ 5 เจจูครับ 32 นัด 46 แต้ม อันดับที่ 6 ชูวอน 32 นัด 44 แต้ม อันดับที่ 7 กังวอน 32 นัด 42 แต้ม อันดับที่ 8 เป็น FC โซ 32 นัด 41 แต้ม อันดับที่ 9 ชูวอนซัมซุงบูวิ่ง 32 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 10 แดคู 32 นัด 32 แต้ม อันดับ 11 ชังจูซังมูครับ 32 นัดมี 31 แต้ม และอันดับที่ 12 ชองนำครับ 32 นัด 24 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกนัดตกค้างนะครับ เกียวโตแซงก้าพ่ายกับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป1-2 วิสเซลโกเบเอาชนะด้าน FC โตเกียวไป2-1 อุราวะเรดไดมอนด์พ่ายกับทางด้านเซโซโอซาก้าไป0-1 และนาโกย่าแคมปัสเสมอคาวาซากิฟอนตาเล่ไป1-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้อันดับ 1 เป็นโยโกฮาม่ามารินอส 28 นัด 58 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 คาวาซากิฟอนตาเล่ 28 นัด 53 แต้ม อันดับที่ 3 ซานเนเฟ่โรชิมา 29 นัด 50 แต้ม อันดับที่ 4 เซเรโซโอซาก้า 28 นัด 47 แต้ม อันดับที่ 5 คาชิมะแอตเลอร์ 29 นัด 46 แต้ม อันดับที่ 6 เป็นคาวาซากิขอประทานอะไรครับคาชิวะเรโซนะครับ 29 นัด 44 แต้ม อันดับที่ 7 ซากันโตสุ 29 นัด 40 แต้ม อันดับที่ 8 FC โตเกียว 28 นัด 40 แต้ม อันดับที่ 9 อุระเรดไดมอนด์ 28 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 10 เป็นนาโกย่าแกมปัส 29 นัด 38 แต้ม อันดับที่ 11 คอนโซเลซัปเปาโล 28 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 12 ชิมิสุเอสพัท 29 นัด 32 แต้ม อันดับ 13 เกียวโตแซงก้าครับ 28 นัด 30 แต้ม อันดับที่ 14 โชนันเบเมเล่ 28 นัด 30 แต้ม อันดับ 15 กัมบะโอซาก้า 29 นัด 29 แต้ม อันดับ 16 วิสเซลโกเบ 28 นัด 28 แต้ม อันดับ 17 อาวิปาฟุกุโอกะครับ 29 นัด 28 แต้ม อันดับที่ 18 จูบิโรอิวาตะ 28 นัด 23 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างครับ BG ปทุมนะครับ เอาชนะด้านการท่าเรือ FC ไป 4-2 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ทางด้านการท่าเรืออยู่อันดับ 6 ครับ 4 นัด 7 แต้ม ส่วน BG นะครับอยู่อันดับ 7 ครับ 4 นัด 7 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะด้านแบล็กพูลไป3-0นอริชซิตี้เอาชนะด้านบริสตอลซิตี้ไป3-2ลูตันทาวน์เสมอโคเวนทรีซิตี้ไป2-2มิลวอลพ่ายกับทางด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไป0-2เรดดิ้งพ่ายกับทางด้านซันเดอร์แลนด์ไป0-3และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพ่ายกับทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ไป2-3ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับ ชัคเตอร์โดเนตเสมอทางด้านของเซลติกไป1-1เอซีมิลานเอาชนะด้านเดนาโมซาเกร็บไป3-1เรอัลมาดริดครับเอาชนะด้านอาร์บีไลซิกไป2-0แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป2-1มาคาบี้ไฮฟาพ่ายกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไป1-3กลาสโกเรนเจอร์พ่ายกับทางด้านนาโปลีไป0-3ทางด้านโคเปนเฮเกนเสมอเซบีย่าไป0-0ยูเวนตุสพ่ายกับทางด้านเบนฟิก้าไป1-2และเชลซีครับเสมอเรดบูลซาบวกไป1-1สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ในส่วนของกลุ่ม E ครับอันดับ1 AC มิลาน2นัด4แต้มตามด้วยอันดับ2ซาเกร็บครับ2นัด3แต้มอันดับที่3ครับเรดบูลซาบวก2นัด2แต้มและอันดับที่4เชลซี2นัด1แต้ม ส่วนกลุ่ม F ครับอันดับ1เป็นเรอัลมาดริด2นัด6แต้มตามด้วยอันดับ2ครับชัคเตอร์โดเน็ก2นัด4แต้มอันดับที่3เซลติก2นัด1แต้มและอันดับที่4ไลซิกครับ2นัดยังไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม G นะครับอันดับ1เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ2นัด6แต้มตามด้วยอันดับ2ดอร์ทมุนด์นะครับ2นัด3แต้มอันดับ3โคเปนเฮเกน2นัด1แต้มอันดับที่4เซบีย่า2นัด1แต้ม ส่วนกลุ่ม H นะครับอันดับ1ปารีสครับ2นัด6แต้มตามด้วยอันดับ2เบนฟิก้า2นัด6แต้มอันดับ3ยูเวนตุส2นัดไม่มีแต้มและอันดับที่4มาคาบี้ไฮฟาครับ2นัดยังไม่มีแต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ